ให้ผมหน่อย ขอตามนี้นะครับ ชายสองหญิงสอง ผู้ชายถือตาลปัตรผู้หญิงเชิญผ้าไตร
นี่แล้วนะ แล้วหนูก็หมุนนะ หมุนซ้ายมันก็จะไปซ้าย นี่กดตัวนี้ ในยามที่ความตายมาถึงนะใครจะรู้ว่า พรุ่งนี้ความตายจะมาถึง เพราะนั้นทุกคนก็ล้วนต้องโทษประหารกันทุกคน รอเพียงว่า การตัดสินเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินโทษประหารเนี่ยของสัตว์ทุกชนิดล้วนคาดไม่ถึงทั้งนั้น นั้นความตายไม่เห็นแก่สินบนนะแล้วก็ไม่เห็นแต่ความอ้อนวอน ที่น่าสงสารที่สุดเพราะฉะนั้นความตายไม่เลือกคนนะครับ คนนั้นจะเป็นใครย่อมมีสิทธิ์ตายเท่าเทียมกันทุกคน นะสุดท้ายถามว่าคุณคิดถึงความตายแล้วหรือยัง <laughs> นะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณเนาะบทความนะที่ หัวข้อที่ว่าคาดไม่ถึงนะนำมาเผยแพร่ให้พวกเราได้ฟังแล้วก็เพื่อ เป็นการเตือนสตินะไม่มากก็น้อยนะครับ ครับสำหรับวิธีการในวันนี้นะหลังจากที่พระคุณเจ้าเดินทางมาถึง นะก็จะนำเรียนท่านประธานได้จุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา นะครับหลังจากนั้นก็หีบศพไปเวียนไปโยงไปเวียนรอบเมรุนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีคร่าวๆนะหลังจากที่ ท่านผู้มีเกียรติวางดอกไม้จันทน์นะญาติพี่น้องทุกท่านก็จะต้องมายืนทางด้านหน้านะเพื่อกล่าวขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ครับหลังจากช่วงในการเคลื่อนหีบศพครับทางเจ้าภาพก็จะต้องจัด คนไว้3คนเพื่อถือ ธูปตะเกียงและรูปนะครับผู้ที่ นำรูปไปไว้ที่บ้านเนาะจะต้องเป็นคนถือธูป นำ การ รองเจ้าคณะอำเภอขลุง เจ้าวาดวัดวันยาวล่างและพระคุณเจ้าทุกรูป ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับซึ่งขณะนี้พระคุณเจ้าได้เดินทางถึงอาสนะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับลำดับต่อไป ผมขอเรียนเชิญนาวา เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ครับเจ้าภาพขอขอบคุณครับท่านนาวาเอกพิเศษกายสิทธิ์วงศ์ดีดัง เป็นอย่างสูงที่เกียรติจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชาเรียนเชิญญาตินะฮะจุดธูปที่หน้าหีบศพครับ คนหนึ่งคนใดคนหนึ่งครับญาติ ครับ
อิมินา สกาเลนะ พุทธังปูเทมะปู เท มะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา พระพุทธเจ้าพระธรรม พระสงฆ์ ด้วยดอกไม้ ด้วยธูปเทียนและดอกไม้อันประเสริฐเหล่านี้
ถ่ายทั่วแล้วก็ stop ไปก่อนก็ได้ ถ่ายทั่วแล้ว stop แล้วก็แพน
พร้อมด้วยกายวาจาใจ
แต่ตอนที่หนูพูดนะหนูก็ยืนตรงนี้แหละแล้วถ่ายลงก่อนนะ
อะหังสัมมาสัมพุทโธ
ถ่ายลงเวลาพูดแล้วก็แพ
ภะคะวา
นไปหาพระแพนไปเนี่ย
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
ไปเรื่อยๆ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังมา มิ ธัมมาจโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังอาญาจ
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะภาวนายปหาตา ปะเหตุกา ธัมมา อาจยกา มิโน ธัมมาอปัจจยคามิโน ธัมมาเน วะจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเส ขาธัมมา อเส ขาธัมมา เอวเส ขา ธาเส ขาธัมมาปริทัง มหาคตาธัมมา อัปปมา นาธัมมาปริทัง ธัมมนาธัมมา อัปป มา ธัมมา อัปปมา นา ธัมมา ธัมมาปริ มาจิ ธัมมาปณิ ธัมมามิชาตนิยตา ธัมมาสัมมาตนิยตา ธัมมา อนิยตา ธัมมา เม ชาติเม ตาสขาจะเพ เป ตานังปาตินา ตา จา โภ เป ปะตะมะโนสรังนะเหโกนะ วาโส โก วายา วัญญา ปริ วนานาตังเปตานา วาจายเอวังติ ขันติยาจโย ปัจจาจกตา ปุตานังปลัญจะภิกขุนมนุปทินังตุ เพ หิปุญญังปัสสุตังอ
คุณพระท่านได้กล่าวไว้ว่าโลกใบนี้เหมือนดังโรงละคร ปวงนิกรเราท่านเกิดมาต่างไล่ลำทำทีจนถึงวาระสุดท้ายก็คือความตาย ความตายนั้นเป็นสมบัติของทุกชีวิตที่ติดตามมาตั้งแต่เกิด เกลียดก็ต้องพบ ไม่ชอบก็ต้องเจอ จะหลบลี้หนีไปก็ไม่ได้ จะอุทธรณ์ฎีกาต่อรองขอร้องก็ไม่ได้ แต่ผู้ที่สร้างความดีไว้เมื่ออยู่ในโลกนี้ก็ย่อมมีความสุข ครั้นจากโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมไปเสวยสุขในโลกหน้า ชื่อว่าปากสุขในโลกทั้งสองครับ เจ้าภาพได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนายเอกศรีใส มาตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 18 พฤศจิกายน รวมเวลา 3 คืน 3 คืนที่ผ่านมาทางเจ้าภาพขอขอบคุณท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านที่เดินทางมาร่วมฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมและนำพวงหรีดมาเคารพศพครับ ครับ ซึ่งลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ เรียนเชิญผู้ถือไตรเข้าประจำที่ กัน ผู้ชายถือตาลปัตรสองคนนะมีคนหนึ่งไหม อีกคนหนึ่ง เพราะว่าต้องใช้ตาลปัตร
อีกคนหนึ่งถ่ายรูปให้เลขาอยู่
ไม่เป็นไรใครก็ได้ครับ
ขออาราธนาพระสิริศักดิ์ธรรมวุฒโธ เป็นองค์พิจารณาชักผ้าบังสุกุลอาราธนาครับ
ครับเรียนเชิญทุกท่านได้พนมมือโดยพร้อมเพรียงกัน ครับเจ้าภาพขอขอบคุณครับท่านสท.ประมวล พ่วงพีประธานสภาเทศบาลตำบลวันยาวเป็นอย่างสูงครับที่เกียรติทอดผ้าไตรผ้าบังสุกุลครับ ไปเกิดนะครับต่อไปครับชุดที่2ครับจำนวน3ท่านด้วยกันผมขอเรียนเชิญคุณพรนารายณ์พงษ์พันธ์ ท่านที่2คุณแม่คำหนูสอนท่านที่3คุณนาลอนศรีสาครับผมขอเรียนเชิญทั้ง3ท่านให้ทอดผ้าบังสุกุลครับขอเรียนเชิญครับ
ขออาราธนาพระสุพจน์สุภาจาโร พระธนกิจธิรจิตโต พระวิรัตอมโร เป็นองค์พิจารณาชักผ้าบังสกุลขออาราธนาครับ
ครับเจ้าภาพขอขอบคุณ
ขออาราธนาพระปรเมศอุทาโน พระวิชาญขันติธโร พระอรจันทลาโภ เป็นองค์พิจารณาผ้าบังสกุลขออาราธนาครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรธันติเตสังโฆปสมโมสุโข
ครับเจ้าภาพขอขอบคุณครับทั้ง3ท่านที่เกียรติทอดผ้าบังสุกุล
ขออาราธนา พระจำรอนปวัฒโน พระสุพจน์สุภาจาโร และหลวงพี่ก้า ทั้งสามรูปเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุลอาราธนาครับ ผ้าเกินครับต้องซ้ำ
ครับเจ้าภาพขอบพระคุณทั้งสามท่านที่
ขออาราธนาพระ วิระอมโร พระธนกิจถิรจิตโต พระ ปรเมศอุทาโน เป็นองค์พิจารณาอีกหนึ่งรอบครับ
ครับเจ้าภาพขอบพระคุณทั้งสามท่านครับที่เกียรติทอดผ้า
ขออาราธนาพระวิหารอุชุจาโร เป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบอาราธนาครับ
ครับเจ้าภาพขอหรือหมอนสีใส นับใจของทุกคนที่ได้รู้จักท่านไปอีกชั่วกาลนานผลอานิสงส์อันดีงามและกุศลกรรมนานาประการที่ท่านได้สะสมไว้จะนำวิญญาณของท่านไปสู่สุคติภพและจะมีผลสะท้อนอันดีงามแก่ลูกหลานและญาติพี่น้องโดยทั่วกัน ครับลำดับต่อไปครับ ด้วยจิตน้อมรำลึกของพวกเราทั้งหลายและบุญกุศล บรรดาของญาติพี่น้องที่ได้อุทิศบำเพ็ญกุศลส่งไปให้จงเป็นพลังปัจจัยหนุนส่งให้ดวงวิญญาณของผู้วายชนจงไปสู่สัมปรายภพเบื้องหน้าอย่าได้โศกาดูลด้วยประการใดเลย ครับลำดับต่อไปกระผมขอเรียนเชิญนาวาเอกพิเศษไกรสิทธิ์วงศ์อินดำได้ให้เกียรติเป็นประธานทอดผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิงเป็นลำดับต่อไปกระผมขอเรียนเชิญครับ
รองเจ้าคณะอำเภอขลุงเจ้าอาวาสวัดวันยร่าง เป็นองค์พิจารณาชักผ้าไตรบังสุกุลขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
ครับซึ่งวันนี้ท่านประธานประกอบพิธีจุดไฟประชุมเพลิงผมขอเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนให้เกียรติท่านประธานและยืนไว้อาลัย แสงไว้แห่งดวงตาของพ่อดับ พ่อลาลับจากไปไม่คืนหวน เราอยู่หลังนั่งน้ำตาคร่ำครวญ ญาติทั้งมวลโศกาด้วยอาลัย แต่ความดีของพ่อนี้ยังอยู่ เราทุกผู้ยังรำลึกมิห่างหาย จวบสิ้นภพจบแสนแดนใดๆเกิดชาติไหนขอเป็นลูกพ่อแสนดีครับ ครับทางเจ้าภาพขอขอบคุณท่านนาวาเอกพิเศษกายสิทธิ์วงศ์ดีดำ ที่ ทางเจ้าภาพขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ เจ้าภาพลูกหลานญาติพี่น้องครับได้กล่าวขอบคุณ ท่านผู้มีเกียรติ ให้ไปยืนตรงนู้นหนูไปยืนนู้นไปยืนไม่ทั่วถึงประการใด นะครับ นี่ยืนตรงนี้ถึงจะเห็น เห็นคนเห็นหรือเปล่าครับ อย่างเงี้ยถูกต้อง อันนี้กึ่งกลางไว้ กดตัวนี้กด ยกให้สูงนิดนึง ยกให้สูงนิดนึงระดับคอปลา ครับหากวันนี้นะการต้อนรับของทางเจ้าภาพ ไม่อาจจะไม่ทั่วถึงประการใด ในนามเจ้าภาพครับก็ต้องขอกราบประทานอภัย เพราะงานอย่างนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวใด เมื่อเกิดขึ้นแล้วครับก็เป็นหน้าที่ ของ ลูกหลานหรือญาติพี่น้องนะครับแล้วก็ภรรยาของผู้วายชนนะก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับที่พี่น้องได้มาร่วมแสดง ความอาลัย นะครับแสดงให้กับการให้กำลังใจต่อเจ้าภาพครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณนะ อีกสักครู่หนึ่งนะหลังจากที่ ท่านผู้มีเกียรติได้วางดอกไม้จันทน์เป็นที่เรียบร้อยนะก็จะมีพิธีในการเคลื่อนหีบศพ ไป เวียนรอบเมรุนะหรือว่าโยงหน้าหีบศพกันครับ ครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะ ครับ ขอบคุณพี่น้องชาวชุมชนตำบลวันยาวนะครับและตำบลอื่นๆนะครับและก็ผู้นำชุมชนไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลวันยาว สมาชิกสภาเทศบาลทั้งสองเขตนะครับแล้วก็สตรี อาสา ชุมชนนะครับพัฒนาชุมชน แล้วก็มีผู้สูงอายุนะฮะหรือว่าอสม.ทุกท่าน นะครับที่ได้เดินทางมาร่วมในงานประชุมเพลิง แก่คุณนะทุกท่านที่มาร่วมเป็นแรงใจและเป็นกำลังใจของทางเจ้าภาพ นี้เนาะหลังจากนั้นนะก็เป็นหน้าที่ของลูกๆหลานๆนะได้วางดอกไม้จันทน์เป็นลำดับต่อไป สามเณรด้วยนะฮะสามเณรก็ไปวาง เณรวางดอกไม้จันทน์แล้วมั้งเณรอ่ะ
วางดอกไม้จันทน์กันนะครับ ทำไม
ครับและลำดับต่อไปก็ นะ เรียนเชิญนะญาติพี่น้องทุกท่าน ได้วาง
นั่นแหละเชิญท่านเลยครับ
ครับก็ ช่วงนี้ก็เรียนเชิญเลยครับวางดอกไม้จันทน์กัน เดี๋ยวผู้ที่เป็นผู้ช่วยสัปเหร่อที่รับผ้าขาวม้านะครับเดี๋ยวรอฟังคำสั่ง ของสัปเหร่อ
วิคัตปัจจั
เสร็จพิธีครับเรียบร้อยครับขอบคุณนะครับ ก็ นมัสการ
มาจากไหนเพชรบูรณ์เนี่ย ฮะเหรอ โอเค พี่สาวคนโตนี่นะโอ้ โห ลูก พี่ชายไม่ได้มาใช่ไหมหลานก็ไปด้วยหนูก็ไปนั่งเลยมา ยืนข้างๆไปยืนข้างเนี่ยไปยืนตรงนั้นยืนนะยืนข้างเนาะ ยืนกับย่าพุทธหน่อยย่าพุทธยายพุทธเนาะ มองกล้องนี่ นะ สำเร็จแล้วเนาะวันนี้เนาะงาน เราก็ทำอย่างสมเกียรติแล้วพี่เนาะครับ คุณนะฮะ โอเคครับขอบคุณครับ เพชรบูรณ์นะวัดอะไรอ่ะ เหนืออะไรใต้นะ ครับ ครับผม ขอบคุณครับ นะคุณแม่เนาะสำเร็จแล้วเนาะ งานประชุมเพลิงลูกชาย ครับดูที่คุณแม่อายุยืนจัง ลูกชายไปก่อน เขาไปสบายแล้วเนาะ สิ แล้วครับโอ้ คนที่ห้านะ ครับผม อ๋อ นี่ช่างจรช่างจร ช่างจร